สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกท่านครับนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาบ่าวมิตรก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเนื่องจากว่าบ่าวมิตรติดงานด่วนนะครับผม งานจะเร่งใส่ช่วงปีใหม่นะครับผมก็ติดงานด่วน แต่ก่อนบ่าวมิตรทำงานกับแฟนนะครับผมมีแฟนช่วยนะครับผม บ่าวมิตรก็ นะได้ลงคลิปหน่อยนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้นะครับแฟนกลับบ้านนะครับไปเลี้ยงลูกที่บ้านนะครับผมก็เลยผมทำงานคนเดียวนะก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผม เลิกงานไม่เลิกงานก็5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็ไม่มีเวลานะครับผมต้องกราบขออภัย FC นะครับปีใหม่นี้นะครับผม FC เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยนะครับผมด้วยสวัสดิภาพนะครับผมขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมบ่าวมิตรก็จะกลับบ้านเหมือนกันนะครับผม บ่าวมิตรก็จะกลับทาง บ่าวมิตรอยู่ที่จำปาสักนะครับผมบ่าวมิตรก็จะกลับทางนี่แหละข้ามทาง ด่านช่องเม็กนะครับผมด่านช่องเม็กนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็เขมรนะครับผมเขมรทะเลาะกับไทยนะครับผมเขมรทะเลาะกับไทยก็คือ นะครับ ทำให้บ่าวมิตรว่าไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับผมเห็นข่าว น่าเป็นข่าวไทย PBS เนี่ยนะครับ ด่านที่ด่านช่องเม็กนะครับผมรถน้ำมัน เป็นได้100 คันนะครับผมแต่ละวันเนี่ยรถน้ำมันเป็นได้100 คันนะครับผมไปส่งน้ำมันที่ลาวนะรถน้ำมันไทยนะครับผม แต่ก่อนที่ผ่านมานะครับผมก็ บ้านผมอยู่ริมถนนนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับด่านช่องเม็กนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผมมันไม่ก็จะรู้นะครับผมรถไม่เยอะขนาดนี้นะครับแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนที่เขมรยังไม่มีเรื่องยังไม่ มีปัญหากับไทยนะครับผม ตอนนั้นก็ วันหนึ่งก็รถน้ำมันลงไม่ถึง50 คันประมาณ50 คันนี่แหละนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนะครับผมรถน้ำมันเยอะจริงๆนะครับเยอะโอ้วันหนึ่งเป็นได้100 คันก็คือ ผมว่ามันไม่ใช่นะครับผมที่ว่าสปป.ลาวจะซื้อน้ำมันจากไทยเยอะขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าแต่ละวัน แต่ ยังไม่มี เขมรยังปกตินะครับไม่มีปัญหากับไทยนะก็ยังไม่มีปัญหากับไทยนะครับผมก็บ้านผมก็ปกตินะครับวันหนึ่ง40 คัน50 คันแต่มาปัจจุบันนี้เยอะนะครับผม ผมกล้าฟันธงเลยนะว่า น่าจะส่งต่อนะครับลาวซื้อน้ำมันจากไทยแล้วก็ส่งต่อให้เขมรนะครับผมคิดว่านะครับ แต่ผมก็มั่นใจอยู่ 90% 90% เลยแหละนะครับผมเพราะว่าผมก็เห็นรถน้ำมันลงเป็นประจำนะครับไปรับชมกับบาปิแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ภาพรถบรรทุกน้ำมันกว่า100คันตกค้างบริเวณทางเข้าจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหลังไม่ได้รับอนุญาตให้ข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านตามคำสั่งของกองทัพภาคที่2เพื่อควบคุมการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงยุทธปัจจัยผ่านลาวเข้าไปยังกัมพูชา คนขับรถบรรทุกน้ำมันให้ข้อมูลค่ะบอกว่ามารอข้ามแดนไปส่งน้ำมันในลาวตั้งแต่วันศุกร์เพราะว่าปกติวันเสาร์อาทิตย์จะไม่ผ่านแดนส่วนใหญ่เดินทางมาจากภาคตะวันออกค่ะไปรับน้ำมันมาจากโรงกลั่น4แห่งก็คือไทยออยล์ในจังหวัดชลบุรี GC มาบตาพุธจังหวัดระยอง IRPC จังหวัดระยองค่ะแล้วก็เชฟรอนจังหวัดระยองใช้เวลาขนส่งนานกว่า14ชั่วโมงกว่าจะมาถึงด่านช่องเม็กซึ่งมีเอกสารขนส่งระบุต้นทางปลายทางชัดเจนแต่ตั้งข้อสังเกตว่ารถขนส่งน้ำมันวันนี้มากกว่าปกติถึง2เท่าตัว
ถามว่าผิดไหมผมว่าผิดนะ เพราะที่ผ่านมามันไม่ถึง100หรอกไม่ถึงหรอก แต่มาจุดเนี้ยเพิ่งมาเจอนี่แหละเพิ่งมาเจอว่ารถมันเยอะ พอผมกลับมาจาก ไหนวะนะ ผมวิ่งคลัง ในประเทศแล้วจู่ๆงานออกมาแพงงานออกมาให้มาที่นี่ ก็ไม่รู้หรอกมาโอ้ยรถน้ำมันเยอะเว้ย มากันทุกเครือข่ายเลยทุกเจ้าเลย ก็มาเจอที่นี่แหละ
ข้อมูลที่เขาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับมันตรงกับข้อมูลของชิปปิ้งด่านชายแดนช่องเม็กนะครับที่บอกว่ารถน้ำมันที่ขนส่งไปลาวปกติเนี่ยจะวิ่งกันวันละประมาณ 30-50 คันครับแต่ปริมาณรถที่จอดรอข้ามแดนวันนี้มันมากกว่าปกติถึง2เท่าครับแต่รถบรรทุกจากไทยเนี่ยไม่สามารถวิ่งจากลาวไปยังกัมพูชานะครับเพราะรถทะเบียนไทยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ากัมพูชาในช่วงนี้ครับแต่ถ้านำสินค้าหรือว่าน้ำมันบรรทุกใส่รถทะเบียนของลาวก็สามารถข้ามไปกัมพูชาได้ตามปกติ ด้านศุลกากรชายแดน
นี่ครับทุกคนครับ วันหนึ่งนะปกตินะครับผมรถน้ำมันไทยจะเข้าไปส่งที่ฝั่งลาว นะผมวันหนึ่งก็ 30-40 คันหรือ50 คันนี่แหละนะครับวันนี้ก็เห็นเป็นประจำนะครับผม ก็ทยอยลงไปส่งที่ อัตตปือบ้างนะครับผมอัตตปือบ้างวิ่งผ่านบ้านบะเมียดไปนะครับผมก็เห็นเป็นประจำนะครับผมแต่ว่าไม่ไปเห็นข่าวเนี่ยครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับมันก็อุ้ยมันไม่ใช่แล้วครับ นี่แหละครับ โอเคครับทุกคนครับบะเมียดก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบะเมียดนะครับบะเมียดก็จะพยายามลงคลิปเป็นไปเรื่อยๆนะครับผมที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมกราบขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ